โอ้โห เพื่อนๆ ถือว่าล่าสุดนะฮะ ตลาดคริปโต crash ลงมานะครับนะ จริงๆ ไม่ได้มีแต่แค่คริปโตที่ crash นะฮะ เรียกได้ว่ามูลค่า market cap ที่หายไปเนี่ยกว่า 927 billion เพื่อนๆ ในเมื่อคืนนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นการร่วงในวันเดียวที่หนักที่สุดตั้งแต่ตอนปี 2025 เลยนะฮะ หรือว่าในปีนี้นี่แหละนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอีเวนต์นี้กับคริปโตด้วยเลยนะครับนะเรียกได้ว่าไม่รู้อะไรเหมือนกันเพื่อนๆ หุ้นก็ร่วงนะครับ คริปโตก็มีการแฮ็กที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของรายละเอียดกันต่อนะครับ วันนี้ผมมาต่างจังหวัดนะเพื่อนๆนะอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ค่อยได้ไลฟ์ต้องขออภัยจากใจกันด้วยนะครับนะพาน้องทิม มาเที่ยวนะครับ มา camping นะนี่ครับ camping นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูในเรื่องของข้อมูลข่าวสารในวันนี้กันเลยครับ ก็เลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูในภาพรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับก็ถือว่าแดงกันทั้งกระดานเลยในตอนนี้นะฮะเมื่อคืนนี้ไป 98,000 99,000นึกว่าจะไปแล้วนะฮะแต่มีข่าวร้ายที่เกิดขึ้นกับทาง BYBIT นะครับก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้ตลาด crash ลงมา แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะเพื่อนๆคือเป็นแค่ ETH ตัวเดียวนะฮะ crash ลงมาตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ 96,000 นะครับเมื่อคืนนี้ลงมา 94,000 กว่านะเพื่อนๆตอนนี้กลับมาแล้วอยู่พอสมควร ซึ่งการร่วงลงมาในครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นในเรื่องของพื้นฐานต่างๆของเหรียญคริปโตนะครับแต่ก็เป็นในส่วนของการโดนแฮ็กนะครับนะหรือว่า human error ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับ BYBIT กระดานเทรด top 5 ของโลกนะครับนะโดนแฮ็ก Ethereum เพื่อนๆนะมูลค่าการแฮ็กเนี่ยปาเข้าไป 1.4 พันล้านฮะ50,000 ล้านบาท ถือว่าเป็นการแฮ็กที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มนุษยชาติเคยเกิดมาเลยเพื่อนๆถือว่าโหดมากๆในการแฮ็ก ETH ในครั้งนี้นะครับนะซึ่งการแฮ็กเนี่ยก็มาจากทาง เกาหลีเหนือนะครับโหดจริงนะเพื่อนๆเกาหลีเนี่ยโคตรโหดนะฮะก็ถือว่าแฮ็กกันไปเต็มข้อเลยในณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยข้อมูลจากทางพี่โดมเจริญยศนะฮะเรียกได้ว่าตัวBYBIT เนี่ยเขาก็มีในส่วนของตัว Cold Wallet เนาะซึ่ง Cold Wallet เนี้ยมันเป็น multi sig อยู่แล้วหรือว่าการโอนออกไปเนี่ยมันต้องให้หลายคนในการทำธุรกรรม หรือว่าการ sign หรือว่าการเซ็นนั่นแหละอารมณ์เหมือนเราไปธนาคารที่แบบ ทำธุรกรรมบางอย่างเนี่ยจะต้องให้ผู้จัดการมารู้เรื่องด้วยประมาณนั้นนะฮะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ประเด็นคือเขาใช้ตัว multi sig เนี่ยเขาใช้ผ่านทางเป็นเว็บ Safe นะครับนะจะเป็นเว็บที่คอยจัดการ smart contract ของกระเป๋า cold wallet นี้เวลาที่จะโอนออกเนี่ยเขาก็จะมีโอเคจะโอนออกใช่ไหมจะต้องให้หลายคนซายนะครับแต่คือจะมีตัว Safe เนี่ยคอยจัดการอยู่นะครับซึ่งประเด็นคือเกาหลีเหนือเนี่ยไปแฮ็กตัว Safe นี้นะครับนะส่งผลให้ คนที่เซ็นลงนามการโอนในครั้งนี้นะครับก็คือนึกว่าเป็นการโอนปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่ประเด็นคือหลังบ้านจริงๆมันไม่โอนไปตามปกติครับเรียกได้ว่าหน้าตาเหมือนปกติ แต่โอนไม่ปกติเพื่อนๆนะก็ถือว่าเป็นการแฮกที่เยี่ยมยลแล้วก็โหดจริงๆในครั้งนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับสรุปไลฟ์จากทาง CEO นะครับข้อมูลจากทางติดเล่าเรื่องลงทุนนะครับดร.เอ็มนะฮะก็ถือว่าเป็นการแฮกนะครับนะของเว็บ Safe นั่นแหละนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือการเปลี่ยนหน้า front-end เลยเพื่อนๆแต่หลังบ้านเนี่ยแปลกไปนะครับหน้าตาเหมือนเดิมนะฮะก็ถือว่า โอ้โห ตั้งใจมากเลยนะ แล้วก็ถือว่าคงมีเป้าหมาย target ที่ชัดเจนนะครับนะมูลค่าความเสียหาย 400,000 ETH เพื่อนๆนะก็ถือว่า not your key not your coin จริงๆนะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า โอ้โหคริปโตมีมาเป็น10ปี แต่การโดนแฮ็กก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับเลยดูแฮกเกอร์ก็เก่งอ่ะนะเพื่อนๆนะพูดตามตรงนะฮะโคตรโหดนะฮะก็ยังไงแล้วใครที่มีเงินเยอะๆ ควรเก็บไว้ใน Hardware Wallet นะเพื่อนๆผมใส่ลิงก์สำหรับ Hardware Wallet เอาไว้อยู่ในด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับนะก็ใช้ Hardware Wallet จะได้อุ่นใจสบายใจกันได้หน่อยนะครับ Not your key not your coin คำนี้ของจารย์ตั้มสามารถใช้งานได้เสมอๆนะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเทรดอันนี้ผมว่าก็ เทรดในจำนวนที่เราเสียได้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าใครเป็นสายโฮหรือว่ากระเป๋าเก็บเนี่ยย้ำอย่างเช่นเคย เก็บไว้ใน Hardware Wallet นะครับหรือว่าเอาแบบ safe ๆก็อยู่ในบ้านเรานะครับนะกระดานเทรดบ้านเรามีหลายค่ายที่ดีๆ ลองไปเลือกกันเอาละกันนะครับ ที่เดี๋ยวไปดูที่ข่าวดีกันบ้างนะครับนะก็ CEO เขาออกมาบอกนะครับไลฟ์เมื่อวานนี้นะบอกว่า asset ของลูกค้าเนี่ยมีอัตราส่วน back 1ต่อ1อยู่แล้วนะครับนะก็สามารถที่จะคืนได้ถึงแม้ว่า4แสน ETH นี้จะไม่สามารถที่จะ recovery กลับมาได้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเพื่อนๆยังไงใครมีอยู่ก็รีบถอนออกไปก่อนละกันนะครับนะเพราะว่าสุดท้ายไม่มีใครรู้นะครับ เลยได้ว่าอารมณ์ชาวคริปโตตอนนี้คงไม่ต่างอะไรกับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะหัวเราะแบบแทบจะบ้าไปเลยนะครับนะเลยดูว่าเรามีโอกาสที่จะได้เงินคืนจาก FTX เพื่อนๆนะ FTX เพิ่งประกาศให้เงินคืนกลับมานะครับนะ Deposit FTX โอนไปใน BYBIT นะฮะเป็นไปตามที่เห็นนะครับนะ BYBIT ก็โดนเหมือนกันนะครับแต่เงินที่คืนเนี่ยตอนนี้ยังคืนได้อยู่นะเพื่อนก็ยังไงใครที่ยังไม่ได้ถอนก็ผมว่าจะถอนก็ถอนนะครับนะถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับการแฮกในครั้งนี้ก็ประมาณ 16%นะครับนะของการแฮกที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะเพื่อนคือรอบเนี้ยรอบเดียวซัดไป 16%นะฮะของการแฮกที่ผ่านมาทั้งหมดถือว่าเป็นการแฮกที่ใหญ่ที่สุดอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับยังไงส่งกำลังใจเอาไว้ให้แล้วกันนะครับแต่ก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะเพื่อนนะผมว่าในสิ่งที่เลวร้ายในอีเวนต์เลวร้ายในช่วงนี้ ผมว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะอาจจะ หลุมหรือเปล่านะครับนะคือเราจำได้ไหม FTX มีปัญหาก็หลุมนะคือเวลาที่มันมีอีเวนต์ใหญ่แบบนี้นะครับนะหลายๆครั้งมันเป็นหลุมเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเพื่อนๆถือว่า มันเกิดในช่วงวันศุกร์เสมอๆอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับในช่วงปีนี้นะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตอนวันที่ 17 นะครับนะมกราคมนะมีเหรียญทรัมป์นะครับวันที่ 24 มกราคมวันศุกร์นะเพื่อนๆมี DeepSeek dump นะฮะวันที่ 31 มกราคมมีทรัมป์ขึ้นอัตราภาษีนะครับนะ ethereum โดน liquidate นะฮะวันที่ 14 กุมภานะฮะประธานาธิบดี อาร์เจนตินา endorse เหรียญ Libra แล้วก็ร่วงลงมาเพื่อนเรียกว่าวันศุกร์แต่ละรอบเนี่ยยับจริงๆนะฮะวันศุกร์ครั้งนี้ 21 BYBIT โดนแฮกอ่ะโอเค ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกันยังไงส่งกำลังใจเอาไว้ให้กับชาวคริปโตกันด้วยในตอนนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเราดูกระเป๋าของ BYBIT นะครับก็มี asset อยู่ราวๆ14 billion เนาะจากจุด peak เนี่ยอยู่ที่ 19 billion นะครับนะก็ 20,000 กว่าล้านเหรียญนะเพื่อน6แสนล้านบาทนะฮะที่ BYBIT เนาะตอนนี้คนก็ถอนออกมาเยอะแล้วแหละเนาะเหลืออยู่ 14 billion นะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่ดีแหละนะเพื่อนผมว่าก็อีเวนต์นี้คิดว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับนะถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะ recovery กลับมาได้นะอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะแต่คิดว่าเม็ดเงินที่เขามีเยอะขนาดนี้น่าจะไม่ได้ collapse เหมือนกับ FTX ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนะก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วกันนะเพราะว่าก็ไม่อยากจะให้ใครเสียเงินอยู่แล้วนะครับนะก็คิดว่าเราน่าจะผ่านไปได้ ก็ยังไงต้องรอดูเพื่อนๆนะถ้าผ่านไปได้เนี่ย ตลาดคริปโตก็น่าจะ recovery กลับมาได้นะครับนะเพราะว่าไม่ได้ส่งผลต่อพื้นฐานหรือว่าไม่ได้ส่งผลต่ออะไรเกี่ยวกับบิตคอยอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ย้ำอย่างเช่นเคยนะครับใช้ได้เสมอเพื่อน not your key not your coin นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาต่างจังหวัด <coughs> นิดนึงนะเพื่อนๆนะอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะก็มากางเต็นท์อีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะขอบคุณทุกคนที่ถามไถ่กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีวันหยุดกันด้วยนะครับ